ในชีวิตนี้เพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องไหนซ้ำบ่อยมากที่สุดครับ ส่วนของผมเป็นเรื่องนี้เลยนะ ปอบหวีดสยองดูไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รอบ คือก็ไม่ได้บอกว่าหนังมันดีหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับยุคนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดนเส้นใครหลาย ๆ คนมากๆเลยนะ โดยหนังก็สามารถกวาดรายรับตลอดการฉายไปได้ที่ สี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งคนที่มารับบทผีปอบสาวสุดเซ็กซี่ในตอนนั้นเนี่ยก็คือคุณเจนชมพูนุชที่ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้ออกมาบอกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยนะ เพราะว่าตอนที่เธอต้อง casting ภาพยนตร์เรื่องนี้นะเธอต้อง no bar casting ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างเครียดเลยทีเดียว อันนี้ผมอ้างอิงมาจากบทสัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์บันเทิงฉบับหนึ่งในตอนนั้นนะนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่หนังได้ออกฉายเนี่ยนักข่าวทุกสำนักเนี่ยก็ได้เรียกเธอว่าเจนปอบหวีดไปโดยปริยายเลยนะครับ เหมือนเป็นนามสกุลห้อยท้ายไปเลย เรียกว่าถ้าพูดถึงผีปอบสาวสุดเซ็กซี่เนี่ยก็ต้องนึกถึงคุณเจนชมพูนุชเท่านั้น และสิ่งที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนั่นก็คือผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งก็คือคุณพุเหมัน ที่ผลงานส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเป็นหนังรักโรแมนติกอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sex Phone คลื่นเหงาสาวข้างบ้าน หรือว่ามสามปีสี่เรารักนายรวมถึงรักจังด้วยครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นผลงานภาพยนตร์แนวสยองขวัญจากเขาอีกเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน โดยแอบกระซิบนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีซีนจึ้งๆเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีนขี่สกูตเตอร์หนีผีปอบ รวมถึงฉากเป่าคอนดอมในตำนานสู้กับผีปอบ